ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูเป็นซุปหางวัวพี่น้องวันนี้เลยซุปหางวัวแบบเปื่อยๆพี่น้องต้มมาแบบเปื่อยๆร้อนๆพร้อมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมแล้วก็ผักสลัดพี่น้องมื้อนี้มีลมแห้งๆครับผมขอโทษขออภัยเสียงลมนะครับเด้อมื้อนี้มาพี่น้องพวกเวลาย่างบุญแซ่บๆในกันคำแรกแหกมัน ซดน้ำก่อนนะครับ หอมเข้มข้นมาก ที่มีกลิ่นของกระเทียมเจียวด้วยนะครับ ใส่กระเทียมเจียวน้ำพี่น้อง มาครับ โอ้ลมยางแห้งครับ <laughs> โอ้เปียงแห้งพี่น้องมั้ง เจ้าขึ้นมานี่ยุ่ยเลยเดี๋ยวนี้ เปื่อยมาก แซ่บมั้ง นุ่มนุ่มมากละลายในปากเลย มีร่มสาสาดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ ฟินมากพี่น้อง ตุนทานในเมื่อคืนนะครับเนาะ ตุนถ่านให้ทั้งคืนเลย เกลือครับขนาด วันนี้ลมแห้งครับดี เพื่อเสียงลมพี่น้อง เพื่อมั้ง เพื่อจนยุ่ยออกจากกระดูก <laughs> ซุปใส่ผักกาดขาวพี่น้อง หาซื้อหัวไชเท้าบ่ทัน <laughs> ปกติต้องหัวไชเท้าครับ กับไอ้มันฝรั่งครับเนาะ เดี๋ยวมันเจียวต้ม จับแฮงบ่ได้ครับ เปื่อยคักเปื่อยเนี่ย มันจับได้หลุดออกจากกัน โอ้ย มาพี่น้อง อื้อหือ เหมือนขาหมูเลยพี่น้อง เปื่อยแฮง แต่ว่าเคยไปต้มพะโล้อีกเทื่อหนึ่งครับ แซ่บอยู่เด้ เหมือนกันเลยกับอันนี้แหละ กับขาหมูเลยครับ มาพี่น้อง ตอนสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดครับผม โอ้ เปื่อยแฮงหลาย เอามือจับขึ้นมาสิบ่ได้เด้ เปื่อยแฮงพี่น้อง เสฉวน หยิบไปเลยเลย มาครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังใจโยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดว่ากินบ่มากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันด้วยผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อคลิปหน้าครับ